อนเจ้าสาวตัวปลอม ขั้นอยากดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ไปดูกันเลย
เพื่อนสาวจ้าอยากรู้จังเลยว่าเธอเนี่ยสวยจังเลยเนาะคุณนุ
อ้ายฉันบอกแล้วไงเรียกฉันว่านุราอย่าเรียกฉันว่านุนะคนอย่างแกนะเดี๋ยวแกโดนสักหมัดไหมอย่าลืมนะว่าเธออย่างฉันเนี่ยแกร่งนะ
อุ๊ยนุราฉันขอโทษฉันขอโทษฉันลืมไปว่าเธอเป็นพ่อเป็นนักมวยขอโทษแล้วกันอารมณ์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 จงมาอารมณ์จงมา
และฉันจะบอกอะไรให้นะคะฉันเนี่ยโตขึ้นจะไปศัลยกรรมทำผมทำตัวดูดไขมันทำทุกอย่างหมดเลยรวมกระทั่งเสียงด้วยนะจ๊ะคุณ
ตายจริงแน่ใจนะว่าเธอจะทำแบบนั้นนะนุรา
ว้ายคุณลืมแล้วหรอว่าฉันน่ะรวยรวยจนศัลยกรรมได้หมดทุกอย่างนั่นแหละ
ขอให้เธอมีความสุขนะตอนนี้ฉันจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศฉันหวังว่าเราจะไม่ได้เจอกันนานล่ะ
บ๊ายบายค่ะเพื่อนสาวอยู่นั่นก็ให้มีความสุขละกันนะฉันน่ะอยู่ได้ฉันน่ะยังมีเพื่อนอีกตั้งเยอะตั้งแยะไม่จำเป็นต้องมีคนเดียวหรอกนะคะ
นุราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะขอให้พวกเรามีความสุขและกลับมาเจอกันอีกครั้งนะ
จ้าเพื่อนสาว
ตลอดระยะเวลาสิบปีที่เราได้กลับมาจากต่างประเทศโอ้บ้านเรานี่ยังเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยส่วนนี่ก็คงจะเป็นบ้านนุรานะเอ๊ะนุราอยู่บ้านไหมเนี่ย
เอ๊ะ ใครมาบ้านนุราน่ะ บอกมาเดี๋ยวนี้นะ นุราจะฟ้องตำรวจ
เธอคือนุราเหรอ
อ้าว เธอคือใบตองเหรอเนี่ย
ไม่ได้เจอกันนานเธอนี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะนุรา
แหมเพื่อนสาว คุยกันตรงนี้เนี่ย มันเมื่อย เข้าบ้านนุราก่อนนะใบตอง
บรรยากาศบ้านของนุราเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยนะโหผ่านไปกี่ปีกี่ปีบ้านเธอก็เหมือนเดิม
อุ๊ย ลืมบอกไป ฉันมีอะไรจะบอกด้วยนะ พอดีฉันน่ะมีแฟนแล้ว และเราอ่ะจะวางแผนแต่งงานกันด้วย
อะไรนะนุราเธอเนี่ยนะจะแต่งงานกับผู้ชาย
ก็ใช่สิใบตอง ทำไม ล่ะ
เออเออเออไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้นะนูรา เธอไม่ใช่ผู้หญิง และเธอก็แต่งงานกับเขาไม่ได้ เหมือนเธอไปทำอะไรเขา
ฉันกลัวว่าเธอจะไม่เชื่อฉัน นี่ไงแฟนฉัน นี่คือพี่ชาลีแฟนของฉันเอง และฉันก็จะวางแผนว่าฉันจะแต่งงานกับเขาวันศุกร์นี้ ใช่ไหมคะพี่ชาลี
ใช่ครับน้องนูรา โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารเราไปกินข้าวกันเถอะครับ โอ้โห คุณนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ คุณใบตอง โห ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะพี่ชาลี
นี่ยายใบตองเพื่อนของฉันเองสมัยประถม และมันน่ะขี้กวนขี้กวนตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่ามันน่ะไปเรียนอยู่ต่างประเทศประมาณสิบปี และกว่าจะได้เจอกันน่ะ ก็ไม่ได้เห็นหน้ากันนานเลยค่ะพี่ชาลี
<laughs> น่าจะเป็นเพื่อนกันนะเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวนะนุราจะทำแบบนี้ไม่ได้ เธอไม่ใช่ผู้หญิง สวัสดีค่ะซากุระเวดดิ้งยินดีต้อนรับค่ะ คุณทั้งสองใช่คู่กันไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ พอดีหนูกับเขาคบมากันได้หลายเดือนแล้วค่ะ
เหมาะสมจังเลยนะคะคู่นี้ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนั้นคือตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวดิฉันไปเอาชุดมาให้ค่ะ ว้าว ชุดพวกคุณนี่เหมาะกันจริงๆเลยค่ะ
ว้าว ชุดสวยจริงๆด้วยไม่น่าเชื่อเลยนะว่าฉันจะได้ใส่ชุดแต่งงานเนี่ย
วันศุกร์ที่จะถึงนี้เราก็จะได้ใส่ชุดแต่งงานกันแล้วนะครับน้องนุราวางแผนไกลจังเลยนะคะเอาอย่างนี้นะคะ ชุดพวกนี้ฝากไว้กับดิฉันก่อน พอถึงวันใกล้แต่งงาน เดี๋ยวฉันเอาไปให้นะคะ
โอ้ยวันศุกร์เองเหรอคะพี่ หนูอยากให้ถึงวันแต่งงานวันนั้นเร็วๆจังเลยค่ะพี่ชาลี
เออนุรา เออฉันมีเรื่องจะคุยกับเธออะตามฉันมาหน่อยได้ไหม
เออเออก็ได้
นุรา เธอแน่ใจใช่ไหมว่าเธอจะแต่งงานกับพี่ชาลีอะ
เอ๊ะใบตองทำไมสมองเธอมีปัญหาจังอะก็ใช่สิฉันจะแต่งงานกับเขาในวันศุกร์นี้ และฉันก็ไปจองชุดแล้วด้วย
นุรา เธออย่าลืมว่าเธอแต่งงานกับเขาไม่ได้ เธอไม่ใช่ผู้หญิง และที่สำคัญ เธออะก็ไม่สามารถมีลูกกับเขาได้ด้วย
ใหญ่นี่มันจะพูดเสียงดังมันเพื่ออะไรฮะ แกอย่าไปบอกใครนะว่าฉันน่ะเป็นผู้ชาย อย่าไปบอกพี่ชาลีด้วย และแกก็อย่าทำงานฉันล่มแล้วกันล่ะ
เธอก็รู้นี่ว่าเธออะไม่ใช่ผู้หญิงแล้วเธอจะแต่งงานกับเขาทำไม เธอแต่งงานจนเธอลืมตัวแล้วนะว่าเธออะไม่ใช่ผู้หญิง
โอ๊ยยายใบตองอะไรของเธอเนี่ย ฉันจะแต่งงานกับเขาและอย่ามายุ่งกับฉันอีก และวันศุกร์นี้เธอก็มางานแต่งงานฉันด้ ด้วย
ไม่ได้นะนุรา ฉันบอกยังไงเธอก็ไม่ฟังว่าเธอแต่งงานกับเขาไม่ได้ วันนี้แหละฉันจะต้องไปหยุดงานแต่งของนุราให้ได้
ขอบคุณแขกมีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานแต่งงานของนุราแล้วก็พี่ชาลีด้วยค่ะ คู่นี้น่ารักจังเลยฉันอยากให้มีงานแบบนี้บ้างจังเลยแหมเจ้าสาวก็สวยเจ้าบ่าวก็หล่อว้ายทีนี้แหละ
ส่วนฉันขอยกเลิกงานแต่งงานของนุราแล้วก็พี่ชาลีด่วนค่ะ
แม่สาวคนไหนนะมาก็ไม่มีมารยาท
นุรา
อะไรเธอจะมายกเลิกงานแต่งงานของฉันได้ยังไงใบตองแล้วเธอใส่ชุดอะไรอ่ะมันแบบโอ๊ยมันไม่ให้เกียรติอ่ะ
ใช่ครับน้องใบตอง เรื่องชุดมันไม่สำคัญหรอก แต่เรื่องที่สำคัญก็คือ นุรา เธอจะแต่งงานกับพี่ชาลีไม่ได้นะ
อะไรวะ อยู่ดีๆก็แต่งงานไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น
อย่าไปฟังยีผู้หญิงคนนี้ค่ะ มันพูดโกหกค่ะ
นุราทำไมเธอพูดแบบนี้ล่ะ เธอแต่งงานไม่ได้นะ ฉันบอกแล้วนะ ยังไงฉันก็ไม่ให้พวกเธอแต่งงานกันหรอกนะนุรา
อะไรของเธอเนี่ยใบตองอย่านะอย่านะ เธอจะฉีกชุดฉันทำไม
เออเออนุรา ความจริงเธอคือผู้ชายใช่ไหม เออนุรา ฉันขอโทษ นุรา เราอยู่กันไม่ได้หรอกนะ เธอจะมาหลอกลวงแบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่เชื่อเลยนะ ว่าเธอจะเป็นผู้ชาย เราเลิกกันเถอะนุรา
พี่ชาลี
ทำไมฉันต้องมาผิดหวังเรื่องความรักด้วยวะ
อีใบตองทำไมเธอต้องทำให้ชีวิตฉันต้องมาพังพินาศเพราะเธอด้วย อุตส่าห์เราบอกแล้วว่าเก็บไว้เป็นความลับ เธอยังจะทำความลับนี้ให้ทุกคนได้เห็นอีกเหรอ
ฉันขอโทษจริงๆนะนุรา แต่ฉันทนเห็นเธอแต่งงานกับเขาไม่ได้ เธอไม่ใช่ผู้หญิงและที่สำคัญ ถ้าเธอทำแบบนี้เหมือนเธอไปหลอกลวงเขาเลยนะ
ชีวิตฉัน เป็นเพราะเธอยีใบตอง
เป็นยังไงบ้างกับละครเรื่องนี้นะ ก็จะมีอยู่หนึ่งคนที่ไม่สมหวังนะ สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ บาย